ด่วนเชิญดวงวิญญาณเหตุเพลิงไหม้รถบัสกลับสู่อ้อมกอดครอบครัว เปิดสาเหตุไฟไหม้รถบัสนักเรียนพราก ยี่สิบสาม ชีวิต
ทราบมาว่าจริงๆนะรถบัสแบบนี้เขาให้บรรจุถังแก๊สได้หกถังคันที่เกิดเหตุมีมากกว่าหกถังแล้วมันผ่านการตรวจสภาพรถมาได้อย่างไรต้องดำเนินคดีขั้นรุนแรง
รัฐบาลพร้อมเยียวยาครอบครัวเด็กนักเรียนที่ได้รับผลกระทบ
มันต้องมีการเยียวยาเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่เขาวันนี้สิบล้านร้อยล้านเอาลูกไปคืนเขาได้เนี่ยเท่าไหร่เขาก็มันมันก็ไม่คุ้ม
อนุทินเผยเหตุผลพรรคภูมิใจไทยกับการแก้รัฐธรรมนูญ
พรรคภูมิใจไทยไม่ได้บอกว่าไม่แก้ไขนะแต่อย่าไปดึงแก้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับการเมืองอย่างเดียวแต่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนถ้าแก้ก็แก้ทั้งฉบับ
เคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุทิน ชาญวีรกูลวันพฤหัสบดีที่สามตุลาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที